จะจับตรวจการแต่งกายพร้อม
สวัสดีครับวันนี้พามา
ตั้งแต่มีทุกอย่างในเครื่องแต่งกายของมวยไทยจะต้องมีครบนะต้องผ่านการตรวจของเจ้าที่เนี่ยก่อนขึ้น
เจาะลึกเบื้องหลังสนามมวยลุมพินีครับ ท่านพันเอกชำนาญ
จะต้องขึ้น ก็คือเป็นชั่งน้ำหนักด้วยจ่ายนวมด้วยตรงนี้นะครับ
พาชม
ก็จะมีเนี่ย
กางเกงนี่
คนเยอะก็มีวงจรปิด
เอาไป auction ใน eBay นะ อ้าวจริงๆนะ
ขายดี
ไป auction ในเน็ต
จริงๆด้วย
การใช้งาน
ฝั่งนี้ก็ นักมวยที่ผ่านการชั่งที่จะต่อยวันนี้ก็จะมาขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นกระดานเรา เนี่ย
มีสาวๆชอบมวย
น้ำหนักที่จะต่อยเนี่ยก็จะดูว่าชั่งสมมุติเอาคู่เนี้ยคู่ที่สองเนี่ย ไอคนนี้ชั่งได้109เกินคุณก็ต้องลดไปหนึ่งแต่ถ้าชั่งได้107ก็ถือว่าผ่านเลย ต้องดูว่าไอ้นี่น้ำหนักที่จะต่อย
อ๋อหมายถึงคือตอนเช้ามาชั่งเกินต้องไปลดภายในวันนั้น
เกินก็ ต้องลด มันก็ต้องลดให้ได้อะ
ใช่ไหม ต้องลดให้ได้น้ำหนักให้ได้
ถ้าลดไม่ได้ก็ไม่ได้ต่อย บางคนนี่โหเกิน
จะลดยังไง
อย่างไหนจะให้ดูเกิน
เกินมาสัก 20 กิโลแล้ว
นี่เกินนี่2 ปอนด์
ต้องไปเบิร์น
เกินสองถือว่าเยอะ
ตัดขาออกข้าง
บางคน6ปอนด์
โอ้โห
ต้องวิ่งเหงื่อ
6 ปอนด์นี่แบบวิ่งไม่พอต้องมาเอามีตู้อบอ่ะมีตู้อบสาม
มีห้องน้ำเงินนะ
แล้วมันต้องลดตอนนั้นไงแล้วเย็น
ต้องลดตอนนั้น